สวัสดีครับแฟนๆตีลังกายิงทุกท่านนะครับวันนี้มาอีกแล้วครับผมจอร์จโอเฮดเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะฮะเอาละครับผมวันนี้นะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วใกล้วาเลนไทน์วันแห่งความรักเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับผมก็เลยมีเรื่องน่ารักน่ารักของเราแวดวงนักกีฬากับความรักของพวกเขาจะมีใครกันบ้างจะหวานดูดดื่มขนาดไหนมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมครับมาที่คู่แรกกันเลยนะครับกับคู่รักนักเทนนิสโคตรเท่เลยอะระหว่างอังเดรอากาซี่ครับกับสเตฟฟี่กราฟนั่นเองนะครับชื่อของทั้งสองคนนั้นนะฮะถือเป็นชื่อแรกๆเลยนะครับหากถ้าเรานึกถึงนักเทนนิสที่ดีที่สุดทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงครับแต่ทั้งสองคนนั้นนะฮะก็มาพบรักกันจนเรียกได้ว่าเป็นคู่รักแห่งวงการเทนนิสไปเลยก็ว่าได้ครับซึ่งทั้งสองคนนี้นอกจากจะรักกันดีแล้วนะครับก็ยังมีพยานรักอีก2คนนะครับแล้วก็ยังออกงานเทนนิสกันเป็นคู่นะครับพร้อมกับทำงานการกุศลมามากมายด้วยครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมความรักของคู่ต่อมาเกิดในสนามฟุตบอลครับผมกับคู่นี้เลยครับเซอร์วันโดคาราสโกแล้วก็อเล็กซ์มอร์แกนนั่นเองนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลชายนั้นนะครับอเล็กซ์มอร์แกนเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลหญิงที่เหล่าสาวกลูกหนังหนุ่มๆต่างหมายปองใจกันไว้เลยทีเดียวนะครับเพราะนอกจากเธอนะฮะจะมีดีกรีแชมป์โอลิมปิกพร้อมแชมป์ฟุตบอลโลกฝั่งหญิงกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาแล้วด้วยนะครับเธอก็ยังมีหน้าตาที่น่ารักสะสวยกันอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลหญิงที่หน้าตาดีที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมแต่ข่าวที่ว่าเธอหมั้นนะฮะแล้วก็แต่งงานกับนักฟุตบอลชายอย่างสวันโดคาลาสโกนะครับที่เล่นตำแหน่งกองกลางนั้นนะครับคงไปหักอกแฟนฟุตบอลหนุ่มๆหลายๆคนกันเลยทีเดียวครับทำเป็นเล่นไปนะครับคู่ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ก็ไม่น้อยหน้าคู่เมื่อกี้สักเท่าไหร่เลยนะครับกับคู่ของแซคเอิร์ธและก็จูลี่เอิร์ธนั่นเองนะครับอีกหนึ่งคู่รักนะครับที่กลายมาเป็นกระแสในช่วงหลังโดยเฉพาะในหมู่แฟนกีฬาอเมริกันเกมนั่นนะครับก็คงหนีไม่พ้นคู่นี้ครับแซคแล้วก็จูลี่เอิร์ธนะครับทั้งสองคนพบรักกันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มหาลัยนู่นนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่สนามเบสบอลนะครับแถมยังแต่งงานกันที่นั่นเอาล่ะครับท่านผู้ชมครับคู่นี้ก็คลาสสิกไม่แพ้กันนะครับสำหรับคู่ของเฟร็ดเอ็กโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับกับเมียก้าเฟเดอเรอร์นั่นเองคู่นี้แหละครับคือคู่รักที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นคู่รักแห่งวงการเทนนิสนะครับเพราะว่าเมียก้าเองก็เป็นนักเทนนิสนะฮะและก็ยังเคยรับใช้กับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ร่วมกับโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะฮะ สุดยอดนักเทนนิสในยุคนี้ช่วงต้นปี 2000 มาด้วยนะครับ FedEx นะครับเขาก็เผยว่าเรื่องราวของความรักของเขาทั้งสองคนเนี่ยจากการที่พวกเขานะฮะเล่นเทนนิสด้วยกันก็เริ่มคบหากันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับรวมไปถึงการที่เมียก้ามีปัญหาบาดเจ็บจนต้องเลิกเล่นเทนนิสครับท่านผู้ชมเธอก็เลยหันมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนักหวดหนุ่มวัย 37 ปีแทนนะครับจนตอนนี้นะฮะเขามีลูกแฝดไปแล้ว2รอบนะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่รักนักกีฬาที่น่าโด่งดังที่สุดคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเอาละครับปิดท้ายความรักหวานหวานสดสดร้อนร้อน love love เลยกับคู่ของมิเชลวีโปรกอล์ฟสาวนะครับเชื้อสายอเมริกันเกาหลีนะฮะได้เข้าพิธีวิวาห์แล้วกับจอห์นนี่เวสต์ครับลูกชายของเจอรี่เวสต์ครับหนึ่งในตำนานนักบาสเกตบอล NBA นะฮะทั้งคู่เผยว่าความสัมพันธ์เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีอะไรอะไรอะไรแล้วก็อะไรที่คล้ายคลึงกันมากก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกันในที่สุดนั่นเองล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับความรักระหว่างนักกีฬานะครับกับนักกีฬายังไงทีมงานตีลังกายิงนะครับก็ขออวยพรให้คนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับก็ยั่งยืนนานลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเต็มสนามฟุตบอลเต็มสนามบาสสนามแบดอะไรก็ว่าไปไปเล่นที่ไหนก็เอาที่นั่นแหละนะวันนี้นะฮะหมดเวลาของจอร์จแล้วละครับกับทีมงานตีลังกายิงขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ